หยุดเพื่อนบ้านคุณตอนตี 4เดี๋ยวเข้าไปดูใน map นี้กันดีกว่าว่า เพื่อนบ้านรบกวนเราขนาดไหนทำไมเราถึงนอนไม่หลับ แล้วเราจะหยุดเพื่อนบ้านยังไงบ้าง ไปเล่นกันเลย ตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้วเราก็ทำการกดเล่นเลย พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็ได้บอกว่าเราเนี่ยได้ทำการตื่นขึ้นมา เพราะว่ารอบๆบ้านเรามันเสียงดัง คือตอนเนี้ยเราตื่นขึ้นมาแล้วมันก็เป็นเวลาตี 4จะเห็นว่าด้านล่างอ่ะมันจะมีนาฬิกาบอกว่านี่คือตี 4จริง ๆ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เขียนเหตุผลไว้ว่าเราไม่สามารถนอนหลับได้ เพราะว่าเพื่อนบ้านชั้นบนของเราอ่ะเขาทำเสียงดัง แสดงว่าที่เราอยู่นี่คือคอนโดใช่ไหมเนี่ย เปิดไฟได้ไหมเออ อุ๊ย เปิดไฟได้มันก็จะสว่างขึ้น มันบอกว่าให้เราไปหาเพื่อนบ้านชั้นบนนี่ แล้วก็เปิดประตูออกไป แล้วไหนคือประตูหน้าห้องอ่ะ ประตูหน้าห้อง อันนี้หรือเปล่าอ่ะ ลองกดเข้าไปดูแล้วกันนะ พอเข้ามา อ๋อนี่เหรอ โอเค ตอนนี้เราออกมาหน้าห้องแล้ว แล้วเพื่อนบ้านเราอยู่ไหนอะมันบอกว่าเพื่อนบ้านเราอยู่ชั้นบนเหรอ อันนี้คืออะไรลิฟต์เหรอลองเข้าไปก่อนนะ อ๋อ เป็นประตูทางเดินบันได เราอยู่ชั้น2แต่ว่าเพื่อนบ้านเราอยู่ชั้น3โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเพื่อนบ้านดี เพื่อนบ้านทำเสียงดังมาก อันไหนคือห้องเพื่อนบ้านเรา อันนี้หรือเปล่าลองเคาะเข้าไปแล้วกันนะ เฮ้ย เอาอุ้ยจริงด้วย นี่ไง เพื่อนบ้าน แล้วเพื่อนบ้านก็ถามเราว่าต้องการอะไรฮะ แล้วมันก็มีช้อยให้เราเลือกว่าจะคุยกับเพื่อนบ้านอย่างเป็นมิตร หรือจะคุยแบบโวยวายเหมือนกับว่าโมโหไงที่เพื่อนบ้านทำเสียงดัง เดี๋ยวเราลองคุยแบบเป็นมิตรก่อนแล้วกันนะอ่ะมาดูกัน อ๋อ เพื่อนบ้านก็บอกว่า อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับ คือว่าผมจะระวัง แล้วเพื่อนบ้านก็บอกว่าอย่าเรียกตำรวจล่ะ เป็นตอนจบแบบ good ending ฮะ อ๋อ เหมือนกับว่าเราแบบคุยกับเพื่อนบ้านดีอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นตอนจบแบบ good ending นะ แล้วถ้าเกิดเราคุยกับเพื่อนบ้านไม่ดีล่ะ เออ คุยแบบโมโหใส่กันอะไรแบบเนี้ย จะเป็นยังไงมาดูกัน อ่ะ เพื่อนบ้านก็เปิดประตูออกมา เหมือนเดิมนะ เพื่อนบ้านก็ถามเราต้องการอะไร แล้วคราวนี้เราก็เลือกแบบว่าคุยไม่ดีนะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนบ้านหน้ากลายเป็นอะไรน่ะ เหมือนนกเพนกวินเลยอะแล้วเพื่อนบ้านก็เหมือนจะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว บอมซูก้าอีกแล้ว เพื่อนบ้านก็ถามว่านี่นายพูดอะไรอะฮะ เออ รู้สึกว่าจะเป็นตอนจบไม่ดีนะ เป็นแบบ bad ending แล้วมันก็เขียนเหตุผลตรงนี้ว่า บางทีเหตุการณ์มันอาจจะดีขึ้น ถ้าเกิดเราเป็นคนใจเย็นแล้วก็ใจดีกว่านี้ ก็ไปกันต่อ เนื่องจากเรานอนไม่หลับอะยังไงก็นอนไม่หลับ เราจะต้องหาทุกวิถีทางเพื่อที่เพื่อนบ้านเราเนี่ยจะหยุดเสียงดังให้ได้ ต่อไปทำอะไรดีล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีโทรศัพท์ โทรหาใครได้บ้าง เฮ้ย เฮ้ย จะบอกว่าโทรศัพท์เข้าไปเล่นเกม Roblox ได้ด้วยเหรอ กดได้ไหมอ่ะ เฮ้ย กดไม่ได้ทุกคน มันมีแค่แอปเกม Roblox เฉยๆนะ แต่เรากดเข้าไปไม่ได้นะ เฮ้ย แต่ว่าเราสามารถกดอันนี้ได้ เป็นการโทรหาเพื่อนเราเหรอ มีแฟนสาว มีแจ็ค แจ็คนี่คือเพื่อนหรือเปล่า แล้วก็มีตำรวจ แล้วก็มีการโทรหาพิซซ่าด้วย เดี๋ยวเราโทรหาตำรวจแล้วกันนะ มา โทรเลย นี่ เพื่อนบ้านเสียงดังนัก โทรหาตำรวจไปเลย ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันจอดำขนาดนี้ล่ะ ฮะ ตำรวจมาแล้ว ว้าวตำรวจมาแบบไวทันใจมากแล้วตำรวจก็มาจับเพื่อนบ้านเราไปแล้วตำรวจก็ทุ่มวิทยุทิ้งแล้วก็เตะไปอ๋อเพื่อนบ้านเราเปิดเพลงเสียงดังไงตำรวจคือแบบว่าเจ๋งมากอ่ะโอ้โห เป็นตอนจบแบบพอดีอ่ะไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ดีเกินไปแล้วมันก็เขียนเหตุผลว่าเนื่องจากคุณโทรเรียกตำรวจคุณเลยทำให้เพื่อนบ้านของคุณเนี่ยหยุดเสียงดังได้ เมื่อกี้เราโทรหาตำรวจใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปลองโทรหา แฟนสาวก็แล้วกันนะมันเขียนว่า girlfriend อะมา ดูซิฮะ อ๋อจะบอกว่า <laughs> มันบอกเราว่าเฮ้ยนายไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอจะบอกว่าเจ้าของแมปแกงเรานะพอเราคลิกเข้าไปอ่ะมันก็เฉลยว่านายไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอโอ้ my god งั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าโอ้โหตรงนี้คืออะไรเนี่ยตู้เย็นเหรอแล้วนี่คืออะไรอุ้ยเก็บเหรียญได้ด้วยแล้วนี่คืออะไรตู้เย็นเอ้ยเราสามารถเข้ามาในตู้เย็นได้ <laughs> อุ้ยมันเป็นตู้เย็นมหัศจรรย์เหรอเนี่ยโอ้ my god แล้วในตู้เย็นเนี่ยมันก็มี snowman ก็มีแฮมเบอร์เกอร์โอ้โหเดี๋ยวนะแช่แฮมเบอร์เกอร์ในตู้เย็นเนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างบนมีอะไรอะขึ้นไปข้างบนได้เฮ้ยแล้วเราก็มาเจอใครเฮ้ยเขาคือพ่อมดพ่อมดมาอยู่ในตู้เย็นเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยพ่อมดบอกว่าฉันนะต้องการเครื่องดื่มนายอ่ะช่วยไปกดโค้กที่ตู้ข้างล่างได้ไหมพ่อมดบอกว่าให้เราไปทำเครื่องดื่มมาให้ถ้าเกิดเราไปทำเครื่องดื่มมาให้เนี่ยพ่อมดจะให้สิ่งตอบแทนกับเราพ่อมดบอกว่ามันจะมีตู้โค้กอยู่ข้างล่างคอนโดอ่ะแสดงว่าเราต้องเดินไปข้างล่างคอนโดงั้นเหรอตอนนี้เราอยู่ชั้น2ใช่ไหมอ่ะแล้วมันก็จะมีบันไดลงไปแบบนี้เราก็เดินลงบันไดไปแล้วก็เดินลงไปอีกชั้นล่างสุดเลยมันจะมีทางออกใช่ไหมเอ๊ะยังไงอันไหนคือทางออกอันนี้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ออกจากประตูคอนโดไหมใช่อุ๊ยแล้วเราก็จะเห็นตัวเราด้วยนี่คือชุดนอนเหรอเนี่ย <laughs> แล้วพ่อมดก็บอกว่าให้เราไปที่ตู้โค้กนี่ไงตู้โค้กเจอแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะตังพอไปเนี่ยอ๋อเมื่อกี้เราเก็บตังมาแล้วไงโค้กกระป๋องราคาประมาณ10 บาทโอเคแล้วเราก็ได้โค้กมาแล้วพ่อมดบอกว่าให้เราไปทำเครื่องดื่มพิเศษโดยการเดินกลับขึ้นไปห้องเราชั้น2เหมือนเดิมตอนนี้เรากลับเข้ามาในห้องแล้วแล้วคราวนี้พ่อมดบอกว่าให้เราทำการปรุงโค้กให้กลายเป็นโค้กสำหรับพ่อมดนี่แล้วเราก็เอากระป๋องโค้กอ่ะมาใส่ในโถนี้เป็นการปรุงโค้กอุ้ยแล้วก็จะได้เป็นน้ำพ่อมดมาแล้วคราวนี้เราก็เอากลับไปให้พ่อมดกันเพราะว่าเราได้ทำเครื่องดื่มให้กับพ่อมดแล้วอ่ะเราก็ทำการยื่นเครื่องดื่มให้กับเขากันแล้วเขาก็บอกขอบคุณมากเอาแหละฉันจะให้ ID card สำหรับคุณแต่ว่าฉันก็ไม่รับประกันนะว่ามันจะอันตรายหรือเปล่าถ้าเกิดนายเข้าไปในห้องนั้นดูเหมือนกับว่าพ่อมดให้คีย์การ์ดเรามานะสำหรับแบบว่าให้เราเนี่ยเข้าไปตรงห้องห้องหนึ่งเหมือนว่าตอนเนี้ยเราอะนอนไม่หลับแล้วเพราะว่าเพื่อนบ้านเราอะเราก็เลยแบบว่าไปหาอะไรทำหรือเปล่า <laughs> จากการที่เราจะมาหยุดเพื่อนบ้านตอนนี้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งพ่อมดบอกว่าห้องลับน่ะมันอยู่ด้านล่างซึ่งเป็นห้องที่ต้องใช้ ID card ที่พ่อมดให้มาเข้าไปเลยอุ้ยเข้ามาแล้วอะอุ้ยอะไรอะมันมืดมากทุกคนกากบาทนั่นคืออะไรฮะมันคืออะไรกากบาทนี่เห็นสว่างสว่างอยู่อันเดียวกดเข้าไปได้ไหมฟื บมันคืออะไรมาดูกันฟึบ อะไรอ่ะ หุ้ยโอ้โหเป็นหน้าเกแลนเลย <laughs> เป็นตอนจบแบบ Secret Ending หรือว่าตอนจบแบบความลับไปกันต่อมาเดี๋ยวเราออกไปจากห้องเหมือนเดิมนะคือแบบว่ายังไงเราก็นอนไม่หลับอ่ะแล้วเราก็ลงมาข้างล่างคอนโดนี่จะเห็นว่าเพื่อนบ้านเราเห็นไหมนะโอ้โหแบบเปิดเพลงเสียงดังเปิดไฟวิบวับวิบวับเลยงั้นเราก็ต้องมาหาวิธีอื่นกันแล้วกันโดยการเดินมาตรงนี้เราสามารถลงไปตรงท่อน้ำได้ด้วยไหนขอลงไปหน่อยนะนี่เลยแล้วก็ลงไปหุยแล้วเราก็ลงมาในท่อน้ำแล้วลงมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเดินมาเพื่อแล้วคือแบบว่าในท่อน้ำเนี่ยคือใหญ่โตอลังการมากแต่ว่าในท่อน้ำก็มีตังค์ให้เราเก็บนะเก็บไปก่อนแล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วเราก็ค้นพบที่นอนมันบอกไว้ให้เราหลับตรงนี้ได้อย่าบอกนะว่าเพื่อนบ้านเสียงดังจัดก็เลยมานอนตรงนี้เอาดิทุกคน <laughs> โอเคเป็นตอนจบแบบลงไปนอนในท่อน้ำอ่ะแล้วมันก็บอกว่ามันดูแย่มากที่เราไปนอนตรงท่อน้ำแต่มันก็เงียบสงบดี <laughs> เราเดินลงบันไดไปตรงนี้นะเพราะว่าสังเกตว่ามันมีเหมือนชะแลงอ่ะวางอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันสามารถแบบหยิบได้ซึ่งจะบอกว่าพอเราหยิบชะแลงนี้มาแล้วก็ให้เราแบบว่าทำการออกไปข้างนอกคอนโดเรางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปตรงธนาคารก็แล้วกันนะ ด้วยความเพื่อนบ้านทำให้เรานอนไม่หลับมันก็ต้องวิธีนี้แหละ Open the door ถ้าเกิดเราเปิดเฉยๆได้ไหมไม่ได้มันล็อกนี่ไงแต่ว่าเราหยิบชะแลงมาแล้วลองดูฟึบได้เลยคราวนี้แล้วคราวนี้เราก็เข้าไปในแบงก์มันบอกว่าเรามีเวลาประมาณ95วิในการที่จะปล้นเอ้ยเดี๋ยวนะจะเข้าไปเข้าตรงนี้ได้โอเคเอ้ยนี่มันห้องน้ำนี่หว่า <laughs> เดี๋ยว get out ออกไปเหรอเดี๋ยวนะแต่ว่าเรายังไม่ได้เงินเลยแล้วเอ้าตำรวจมาเต็มเลยอะเอ้าซวยแล้วทุกคนคราวนี้ทำไงตำรวจมาเต็มอ่ะอ้าวอย่าบอกนะว่าเราโดนจับอะเป็นตอนจบแบบเราโดนจับแล้วมันก็บอกว่าเราเนี่ยต้องเร็วกว่านี้นะไปกันต่อเดี๋ยวคราวนี้เรานะจะออกไปข้างนอกคอนโดกันเหมือนเดิมนะก็เพื่อนบ้านเราทำเสียงดังไงเราก็นอนไม่หลับเราก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนี่มาตรงร้านมะนาวดีกว่าอย่าบอกนะว่าเราซื้อน้ำมะนาวกินได้เนี่ย เจ้าของก็บอกว่าไม่มีใครมาซื้อน้ำมะนาวฉันเลยอะแต่ว่าคุณน่ะเป็นคนแรกที่มาซื้อเพราะฉะนั้นฉันให้ฟรีจ้าเฮ้ยให้ฟรีเลยเหรอโอเคเยี่ยมมากเพราะว่าตอนนี้เรามีตังค์0 บาทกด yes ไปเลยแล้วเราก็ได้น้ำมะนาวอันแสนอร่อยมากินว่าแต่ยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อยแล้วลองกินดูซิ กินยังอ่ะ เอาอ้าว เกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะว่าเป็นตอนจบอีกแล้วเป็นตอนจบแบบอาหารเป็นพิษแล้วมันก็บอกว่าอย่าซื้อน้ำมะนาวจากคนแปลกหน้า เอ้าต่อไปจะสังเกตว่ามันมีเหมือนเป็นคล้ายๆไฟแช็กอะวางอยู่ตรงหน้าห้องเราเห็นตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ได้หยิบถ้าเกิดเราหยิบขึ้นมามันก็คือไฟแช็กนั่นแหละแล้วคราวนี้เราก็กลับเข้าไปในห้องเราแล้วก็ทำการหยิบไฟแช็กออกมาแล้วมันก็ให้เราทำการเบลนหรือว่าเผา เดี๋ยวนะ นี่มันห้องเราไม่ใช่เหรอเอางั้นจริงดิลองดูแล้วกันโอ้ โอ้ไฟลุกเลยแล้วเราทำไงอ่ะเฮ้ยต้องหนีปะเนี่ยหนีก่อนไหมล่ะ <laughs> เราทำแบบนี้เพื่ออะไรเฮ้ยเอ้าจอดำไปแล้วกลายเป็นว่าเราเผาห้องตัวเองนี่เราห้องเราก็ไฟไหม้ในขณะที่ห้องเพื่อนบ้านเรานั้นยังเต้นอยู่เลยข้างบนแล้วเราก็มานั่งร้องไห้ตรงนี้โอเคแล้วทำเพื่ออะไรเนี่ยทำเพื่อเป็นตอนจบแบบ Fire Ending นะไฟไหม้มากันต่ออะจะบอกว่าคราวนี้เดี๋ยวเราแบบว่าเก็บเงินนะเก็บเงินในห้องเรามาให้เยอะนะแล้วตรงหน้าตู้เย็นก็มีอีกอ่ะตอนนี้เก็บได้40เหรียญแล้วเราก็เข้ามาในห้องน้ำเราเปิดไฟสักหน่อยแล้วก็มาทำการเก็บเหรียญในห้องน้ำแบบนี้โอ้จะบอกว่าห้องน้ำเราคือแบบกว้างมากแล้วหลังจากนั้นเราก็ออกไปข้างนอกห้องเราแล้วก็เหมือนเดิมนะลงบันไดไปลงบันไดไปตรงนี้ลงไปลงไปลงไปแล้วคราวนี้เราก็ไปหยิบชะแลงมาแบบนี้แล้วก็ออกไปข้างนอกคอนโดเราตอนนี้เรามีชะแลงแล้วใช่ไหมคราวนี้ก็ให้เราไปตรงนี้เดินอ้อมมาข้างๆคอนโดเราอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นตู้ ATM ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเราต้องมีชะแลงก่อนนะแล้วคราวนี้ก็ทำการนี่เลยเก็บมา นี่จะเห็นว่าเราอ่ะสามารถเอาชะแลงของเราอ่ะนี่แฮกตู้ ATM ได้โหดูดิได้เงินมา120แล้วตอนแรกยังมีแค่70อยู่เลยโอเคตอนนี้ตังค์หมดตู้แล้วแล้วหลังจากนั้นก็ให้เรามาที่ร้านนี้แล้วก็เข้าไปในร้านนี้แล้วเราก็ทำการซื้อนี่เลยโปร hacking เหมือนกับว่าเราต้องการที่จะไปแฮกอะไรสักอย่างนี่แหละราคามัน90 bucks ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เงินเราพอไงจัดไปทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ให้เรากลับไปที่ห้องของเราตอนนี้เราเข้ามาในห้องเราแล้วแล้วเราก็เข้าไปในห้องนอนเราซึ่งในห้องนอนเราอ่ะมันจะมีนี่ไงคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ได้ทำการซื้อโปร hacking มาแล้วมาดูกันว่าเราจะทำอะไรโดยการกดเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็กดเข้ามาอุ๊ยพอเรากดเข้ามามันก็จะเป็นหน้าจอคอมเราแบบนี้แล้วคราวนี้ก็ให้เราไปที่ Hacking Pro ที่เราได้ทำการซื้อมาเราได้ติดตั้งไปแล้วใช่ไหมเราก็กดเข้าไปฟึบมา อะไรอะ Hack Music System อย่าบอกนะว่าเราได้ทำการแฮกเพลงของเพื่อนบ้าน อ๋อเป็นการแบบว่าแฮกเพื่อปิดเพลงของเพื่อนบ้าน เป็นไงล่ะโอ้โหเก่งเวอร์ถือว่าเป็นตอนจบที่คิดได้ไงเนี่ยวิธีต่อไปคือเราไปหยิบชะแลงมาเหมือนเดิมนะแล้วคราวนี้เราก็ไปที่ตู้ ATM เหมือนเดิมนะแล้วเราก็ทำการนี่เลยเชาะตู้ ATM แบบนี้แล้วเราก็จะตั้งมาแบบนี้ใช่ไหมเอาให้หมดเอาให้หมด สรุปแล้วตอนนี้เรามีตังค์120 บาทเนื่องจากเพื่อนบ้านเราเสียงดังรบกวนใช่ไหมแน่นอนเราจะทำการซื้อห้องใหม่หรือว่าคอนโดใหม่นั่นเองแต่เราต้องทำการสะสมตังก่อนนะถ้าเกิดเห็นตังตรงไหนในแมปเนี่ยเราก็ทำการเก็บเลยเพื่อเป็นการสะสมเงินไปซื้อห้องใหม่นั่นเองพอเราเก็บเงินได้ประมาณนึงแล้วเราก็เข้ามาในร้านนี้เหมือนเดิมร้านที่เราเข้ามาซื้อโปร hacking เมื่อกี้นี่แหละแล้วคราวนี้เราก็ทำการซื้อเชือกนี่เห็นไหมเชือกราคา50 bucks ตอนนี้ตังพออยู่พอเราซื้อเชือกเสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปคุยกับนักเลงที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่จะบอกว่านายคนนี้แน่นอนนักเลงแน่นอนนะทำการคุยกับเขากันแล้วคราวนี้โจรมันก็บอกว่าให้เราเนี่ยลองไปปล้นห้องนี้ดู เพราะว่าห้องนี้แบบเงินเยอะมากอะไรแบบนี้แล้วนายโจรคนนี้ก็บอกว่าให้เราโชคดีแล้วเราก็ทำการเดินไปที่ห้องนั้นที่นายนักเลงคนนั้นแนะนำแต่ว่าเราซื้อล็อกอ๋อมันคือ lockpick ทุกคนนึกว่าเชือกไม่ใช่เชือกมันคือกุญแจผีอ่ะนี่ไงเราซื้อมาแล้วใช่ไหมเราก็จะสามารถเข้าไปในห้องของคนนี้ได้เปิดไฟได้ไหมมองไม่เห็นนะโอ้โหจะบอกว่าเงินเพียบเลยนี่เราก็ทำการหยิบเงินมาให้หมดเลยไม่ใช่แค่เงินนะสิ่งของที่มีมูลค่าเนี่ยเราหยิบมาให้หมดเลยคอมเคิมอะไรแบบเนี้ยอันไหนหยิบได้คือหยิบมาหมดเลยนะอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยมีสร้อยคอด้วยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอุ้ยตู้เซฟตู้เซฟอยู่หลังรูปภาพโอ้โห อะไรเนี่ยอมงอาร์ตทองคำก็มาโอ้แต่รู้สึกว่าตอนนี้เราน่าจะหยิบมาหมดแล้วแหละโอเคออกไปกันฟึบหลังจากที่เราหยิบของมีมูลค่าออกมาเกือบหมดห้องแล้วเราก็กลับไปหานักเลงโจรคนนี้ได้มาแล้วทุกคนตอนแรกมี120 บาทใช่ไหมตอนนี้มี1,020 บาทแล้วความฝันใกล้เป็นจริงแล้วเราใกล้ซื้อห้องใหม่ได้แล้วแล้วคราวนี้เราก็กลับมาที่ห้องเราก่อนนะแล้วเราก็มาที่ตู้เย็นตรงนี้เข้าไปแล้วเราก็เดินเข้ามาหยิบชีสนี่หยิบชีสอันนี้ไปหลังจากที่เราได้ชีสมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยลงไปในท่อตรงนี้เหมือนเดิมนะอ่ะลงไปกันพอเราลงมาแล้วเราจะเห็นว่ามันมีเหมือนตรงเนี้ยเหมือนเป็นพวกหนูอะพวกหนูมาประชุมกันอยู่ตรงนี้นะเราก็ทำการคุยกับมันเลยราชาหนูก็บอกว่าเฮ้ยฉันคือราชาหนูนะพวกเรากำลังปาร์ตี้กันอยู่ว่าแต่นั่นนายมีชีสเหรอนั่นแล้วเราก็ทำการให้ชีสกับหนูไป แล้วพวกหนูมันก็ดีใจเต้นระบำนี่เลยแล้วเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราเอาชีสเราเนี่ยไปแลกกับเงินนั่นเองนะหนูมีเงินด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยแล้วหลังจากนั้นก็ให้เราเดินข้ามถนนเข้าไปในป่าตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปในป่าลึกๆมันก็จะมีกระต๊อบหลังนึงอยู่ในนี้ซึ่งกระต๊อบหลังเนี้ยมันมีเหมือนเป็นค้อนซ่อนอยู่ไม่ใช่ค้อนสิแต่ว่าเป็นที่ขุดที่ขุดดินอะไรแบบเนี้ยอ่ะนี่ไงเป็นที่ขุดดินนะพอเราออกมาจากกระต๊อบแล้วก็ให้เราเดินมาตรงนี้มันจะมีเป็นแมวแม็กเวลเนี่ยหมุนๆอยู่ตรงนี้เราก็หยิบแมวมาจะเห็นว่ามันมีโปสเตอร์ตรงนี้นะเหมือนกับว่าแมวหายอ่ะเราหาแมวเขาเจอแล้วอ่ะ <laughs> และนี่คือแมวที่เราหยิบมาโอ้โหตัวใหญ่จังเป็นแมวแม็กเวลนะเหมือนกับว่าเราหาแมวเจอเราก็จะไปคืนเจ้าของโดยการที่เราแบบว่าเดินมาตรงนี้นี่หน้าร้านที่มันเขียนว่าตัวพีอะไรเนี่ยพอเราเดินเข้ามาแล้วนะเหมือนไปลงรับจำนำเลย <laughs> เราก็ทำการเอาแมวแม็กเวลออกมาแล้วเราก็เดินมาตรงนี้แล้วเราก็ทำการส่งแมวแม็กเวลคืนเจ้าของไปโดยการมาส่งทางไหนเนี่ยทางไปรษณีย์เหรอ <laughs> ส่งแมวทางไปรษณีย์นี่นะเฮ้ยจะบอกว่าตังเราขึ้นมาเป็น1,700แล้วเหมือนกับว่าเราเจอแม็กเวลไงเจ้าของก็เลยให้ค่าตอบแทนเรามาจะสังเกตว่าตอนนี้มันจะเช้าแล้วอะมันเป็นเวลา7 โมงเช้าแล้วอะนี่เราไม่ได้นอนเลยเนี่ยอะแล้วคราวนี้ก็ให้เรามาตรงนี้นะจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีกากบาทอ้าว partial ending อ๋อ ทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดมัน7 โมงเช้าแล้วอะแล้วเราทำภารกิจไม่ทันน่ะมันก็จะจบเลยเป็นตอนจบแบบสิ้นสุดความอดทนเนื่องจากเรามัวแต่หาเงินจนมันเช้าอ่ะมันก็จบเลยอ่ะแล้วอพาร์ตเมนต์หลังใหม่เราก็ไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ห้องใหม่หรือว่าคอนโดใหม่เนี่ยเราห้ามให้มันถึง7 โมงเช้านะโอ้อุตส่าห์จะเก็บตังค์ซื้อคอนโดใหม่ได้แล้วว่ะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะทุกคน อย่าทำภารกิจจนถึง7 โมงเช้า ไม่งั้นเราจะไม่ได้ห้องใหม่มา <laughs> อุตส่าห์เก็บตังค์
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who